สวัสดีครับช่องช่างเกรซปืนยิงปลาครับผมวันนี้มารีวิว ปืนหนังสติ๊กยิงในลำกล้องนะครับ วิธีการยิงวิธี ความแม่นนะครับ จะเป็นทรงยาวนะครับทรงลูกซองนะครับกระบอกนี้นะครับ วิธีขึ้นก็ใช้สองนิ้วเกาะได้เลยนะครับ ผมจะมัดยางไปให้กลางๆนะครับไม่ถึงกับแรงมากนะครับ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้แรงมากก็สามารถไปเพิ่มยางได้นะครับผมจะมียางแถมไปให้ ด้านหู หูข้างหลัง สามารถเกาะ ยางได้เพิ่มได้นะครับผม เดี๋ยวผมขึ้นเลยนะครับสองมือแบบนี้นะครับ ง่ายๆนะครับ ครับล็อกแบบนี้เลยนะครับ ง้างของมือได้เลยนะครับ ครับไกก็ขึ้นแล้วนะครับ ลูกกระสุนก็กรอกปลายนะครับ หรือจะกรอกไปก่อนก็ได้ก่อนขึ้นก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับ แบบนี้นะครับก็ยิงได้เลยเป้าฝั่งโน้นนะครับ ทรง sniper ปืนหนังติ๊กแบบยิงในลำกล้อง ก็จะแดดหน่อยนะครับวันนี้แดดจ้าแล้วนะครับ ขึ้นสองมือนะครับ อีกมือหนึ่งจับกระโจมมือไว้นะครับอีกมือหนึ่ง ก็เกี่ยว หนังยางมาคล้องเลยเลยนะครับ เบาด้านนู้นนะครับผม ขึ้นก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ลูกกระสุนมาใส่ที่หลังนะครับ ได้หมดนะครับ หรือใส่ลูกกระสุนก่อนก็ได้นะครับ แบบนี้นะครับกรอกไปก่อน นะครับกรอกไปก่อนเลยนะครับ แรงนะครับ แรงมาก ขึ้นยางก่อนก็ได้นะ ครับเดี๋ยวผมจะมาจัดการให้เรียบ สามขวด เก็บให้หมดนะครับ บางครั้งนะครับผม ถ้าไกล ตรงเงี่ยงไกมันเด้งขึ้นมาเราก็ต้อง ดันลงไปนะครับ ดันเงี่ยงไกลงไป คือว่าผมจะมีที่ดันให้นะครับผม กรอกไปเลยนะครับ เรียบร้อยนะครับ เรียบร้อยนะครับผม บางทีวิถีกระสุนก็อยู่ที่มือนะครับ เราเล็งด้วยนะครับ ก็ต้องกะระยะให้ปืนมันตรงอยู่แล้วนะครับผม แต่บางครั้งสายตาเรานะครับหรือว่ามืออาจจะสั่น กำหนดลมหายใจสักนิดนึงนะครับเพื่อความแม่นนะครับ ถากนะครับ